สวัสดีค่ะทุกท่านคะ อยู่กับช่องบัวบุษบง story นะคะ วันนี้เราจะไปตลาดบางกะปิกันนะคะ เราเดินทางมาจากหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ก็แปลกใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมวันนี้แทบไม่มีคนเดินสวนมาเลยค่ะ แล้วก็ผู้ขายที่ขายของบริเวณทางเท้านะคะ ก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ตลาดบางกะปิ และเมื่อเรามาถึงบริเวณตลาดนะคะ ผู้ค้าผู้ขายปิดร้านกันหมดเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เงียบกันไปหมดเลยค่ะ ทั้งคนซื้อทั้งคนขาย เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อที่แท้มีการประกาศปิดตลาดบางกะปิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เนื่องจากว่ากทม.จะได้ทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อบริเวณนี้ เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยของตลาดแห่งนี้นะคะ จึงได้ปิดทำการเป็นเวลา สาม วันนะคะ ใครที่จะไปตลาดก็รับทราบไว้ด้วยนะคะ ไปวันที่ ยี่สิบสาม เลยค่ะ ทางกทม.ก็ได้มีการนำสติกเกอร์มาคาดปิด เพื่อมิให้ผู้ประกอบการเข้าไปทำการค้าขายนะคะ ก็หวังว่าตลาดแห่งนี้จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิม เช่นที่เคยเป็นมาหลังเปิดทำการนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ